สวัสดีครับ พายแมชชีนชาแนลครับผม หลังจากเอาเครื่องขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอดีวิ่งมานะครับ หูแหนบเทรลเลอร์เกาะคอสะพานนะครับผมเนี่ย ก็เลยปูแผ่นครับ ก็เลยปูแผ่นเหล็ก ปูแผ่นเหล็กช่วยนะครับผม เดี๋ยวก็จะลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าผ่านหรือเปล่านะครับ มันเกาะคอสะพานนิดเดียวครับ หูแหนบ พอดีปูแผ่นตรงนี้ให้มันสูงไว้นะครับ มันหนักนะครับ ไม่ผ่านนะครับ หูแหนบ หูแหนบ ผ่านแล้วนะครับผม ผ่านมาแล้ว โอเค โชคดีมากครับผม ผ่านแล้ว เนี่ยนะครับผม ได้แล้วนะครับ เป็นรอยนะครับผมเนี่ย หูแหนบแถไปเลยนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไร นี่ทีแรกนี่เกาะ โอเคครับผม ผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เก็บแผ่นแล้วครับ รถหนักนะครับผม แล้วเป็นหางโลเบสนะครับ หางต่ำนะ ก็เลยตรงนี้มันเป็นคอสะพานนะ มันโค้งนะครับผม มันเลยชน โอเคครับ ยังไงก็ผ่านแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดี โชคดีครับ